งั้นเอาไปหมดตู้เลย เอาไปเลย เอากี่กล่องก็ได้เอาไปหมดเลย
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะในถุงมีอะไร
เฮ้ยไม่ได้เว้ยจะดูทำไมล่ะขยะเปียกนายจะเอาเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ไงลาบูบู
โอ้ได้มาสองกรงเลยเหรอ
นั่นมันมาวินกับเซมีนี่หว่า เฮ้ยในมือมีลาบูบูด้วยเหรอ
ได้ข่าวว่าอยากได้ลาบูบูใช่ไหม
ใช่ใช่ฉันอยากได้
ใช่ฉันก็อยากได้แก ไปเดี๋ยวเราไปแกะกัน
มาวินกับเสียหมีอะเอาลาบูบูไปให้สาว
ฮะมันหาลาบูบูได้แล้วเหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผักบุ้งลองเปิดดูเฮ้ยนี่มันลาบูบูปลอม
อะไรเนี่ย
ทุกคนแต่ฉันมีลาบูตัวใหญ่เกรด A มาให้นะ
ไหนถ้ามีจริงก็ออกมาสิ
นี่ไง ลาบูตัว secret เกรด A พรีเมียมด้วย
ดูพวกนั้นดิมันโคตรลงทุนเลย
ลาบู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 
น่าเลยปะ
ลงทุนจริงด้วยว่ะแต่อย่างฉันนะไม่ยอมหรอกเดี๋ยวฉันทำอะไรให้ดู นี่นายดูฉันอ่ะเอาตู้กดลาบูบูมา
โอ้โห โคตรเท่
นายไปตามสาวๆมารับรองเขาต้องอึ้งแน่และคราวเนี้ยสาวๆต้องกรี๊ดนายมากกว่าเดิมเอาไปตามมาสิยินนายทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้มาวินมันไปตามสาวๆถึงไหนวะ โอ้โหเอ้ยอ่อนหวานมาวินต้องให้ถึงมือเราอีกแล้ว
สาวๆ อ้าว ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ ไปไหนกันหมดเนี่ยผักบุ้งบัว ผักบุ้งบัว ไม่ได้อยู่ในห้องสมุดแล้วจะอยู่ไหนนะ ที่ตู้ล็อกเกอร์ก็ไม่มี วิ่งกันเหนื่อยแล้วเนี่ย ผักบุ้ง บัว โอ้อยู่ไหนกันเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี ที่อยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี สาวๆอยู่ไหนกันหมดเนี่ย โอ้ทำยังไงเนี่ย หาสาวๆไม่เจอเลยเสี่ยหมีว่าเราแน่ๆเลย
เอามาวิน
เอ้าเสี่ยหมี
ไหนอะสาวๆที่ฉันให้แกไปตามอะไตตันเห็นเข้าสาวๆต้องไปหาไตตันแน่เลยอะ
โอ้ย ลาบูแบบคนผิดตรงไหนวะทำไมสาวไม่ชอบอ่ะ เฮ้ย นี่ตู้ลาบูนี่หว่า ลาบูเต็มเลยอ่ะโอ้ของใครวะ เฮ้ยของแท้ด้วยอ่ะนี่แหละที่สาวๆอยากได้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีใครงั้นเอาไปให้หมดตู้เลย โคตรดีอ่ะ
แล้วพวกสาวๆไปไหนเนี่ย
เราไปหาทั่วแล้วอะเราไม่รู้เหมือนกันเราไปหาหน้าตู้ล็อกเกอร์ที่ห้องสมุดก็ไม่มี
เฮ้ยสาวๆไปไหนหมดวะเนี่ยยังไม่เป็นไร เข้าก่อนแล้วกัน
ก็ได้
เฮ้ยอะไรวะลาบูบูหายไปเร็ว
เฮ้ย โหหายจริงด้วยอ่ะ
หายไปได้ไงวะเมื่อกี้เรายังเห็นอยู่เลย
มันหายไปได้ยังไงอ่ะนายไม่ได้เฝ้าไว้เหรอ
ตอนแรกก็เฝ้าอยู่นั่นแหละไปคุยกับนายนะห้องแป๊บเดียวหายไปได้ไงก็ไม่รู้ อะไรวะ สาวๆก็หาไม่เจอลาบูบูก็ดันหายอีก
นั่นน่ะดิอะไรจะซวยขนาดนี้
แต่ใครจะขโมยลาบูบูไปไวขนาดนี้วะ
งั้นพวกไปดูข้างนอกกันไหม
เออไปดูดิ
เฮ้ย จะเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์ดีไหมวะ หรือว่าไปให้สาวๆเลยเช่าไปสาวๆอ่ะสาวๆกรีดแน่เลย นี่สาวๆมาลงผู้เร็ว เอาไปเลย เอากี่กล่องก็ได้เอาไปหมดเลย
ขอบคุณนะไตต้า ทั้งหล่อเลยหล่อแล้วก็ดีด้วยอ่ะขอบคุณมากเลยนะ
เฮ้ยสาวๆกินเต็มเลยอ่ะเฮ้ยเอาไปสาวๆดีกว่า
เฮ้ยตัน
ว่า
นี่เห็นตู้กดลาบูบูแล้วบ้างไหม
ตุ๊กตาบู
เออระวังว่าในห้องอ่ะมันหายไปหมดเลย
จริงเหรอ ไม่เห็นอ่ะ
แล้วนายถือถุงอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ ถุงขยะไงเอาขยะไปทิ้งไงบริเวณเรา
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะในถุงมีอะไร
เฮ้ยไม่ได้เว้ยจะดูทำไมล่ะขยะเปียกนายจะเอาเหรอเนี่ยขยะเปียกอะ
เอาดิ ขอดูหน่อย
ไม่ได้
ดูหน่อย
ไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โล่งอกเกือบโดนจับได้ไหมล่ะถ้าแอบเปิดถุงเรานะมันต้องรู้แน่เลยว่าเราขโมยลาบูมาเฮ้ยไอ้หมีมันสงสัยอะไรตอนนี้วะ เฮ้ยเฮ้ยผักบุ้งตกใจหมดเลย
เมื่อกี้นายพูดอะไรนะอะไรลาบูบูลาบูบู
เฮ้ยเปล่า เบาๆ เออนี่ผักบุ้ง เธออยากได้ลาบูบูปะ
เฮ้ยลาบูบูเหรออยากได้ดิ
นี่มาดูดิ ดูนะ นี่
โอ้เยอะเลยอ่ะไททันนายไปเอามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ย นี่เสียงไททันนี่หว่า
เฮ้ยเปิดเข้าไปเลยปะ
ฉันอะไปเอามาจากตู้กดลาบูฉันอะขโมยมาหมดเลยเป็นไงฉันเก่งปะเนี่ยฉันได้มาเยอะเลย เป็นไง
เจอแล้วกันไอ้หัวขโมยไอ้หัวขโมย
เฮ้ยเฮ้ยขโมยเลยวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยแอบทำไมวะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอามาเอาลาบูบูฉันขึ้นมา
ไม่ให้เว้ย
มันไม่ใช่ของถูกนะเว้ย
ไม่ให้เว้ย
เฮ้ยไอ้นั่นเอามาเอามา
ไม่ให้เว้ย
เฮ้ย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 
ไม่ให้
เอาเจรจากันนะ
โอ้ยเราบูพังหมดแล้วเนี่ย
โอ๊ยหยุดได้แล้วบอกว่าหยุดไง
เฮ้ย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 
โอ๊ยหยุดได้แล้วพวกนายอะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่เอ้ยเอ้ยไม่ ไอ้ไม่ให้เว้ย
อย่าอย่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยนั่นไงกล่องลาบูของพวกเรา
ของฉันเลยไม่ใช่ของพวกแก
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยโอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ย
ลาบูของฉัน
โอ๊ย
โกหกใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ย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 
หยุดอย่าดิหยุดหยุด
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
หยุดได้แล้วโอ๊ยพอแล้วพวกนายอะหยุดได้แล้วยังทะเลาะกันอีกเหรอถ้าพวกนายไม่หยุดฉันจะไปฟ้องครูนะ
โอ้ย
โอ๊ยไปที่ห้องได้แล้วไป
เรียกเก็บกล่องลาบูบูเร็ว เนี่ยเห็นไหม ตู้กดลาบูบูที่ฉันจะให้สาวๆกดอ่ะมันหายไปหมดเลย เพราะไอ้นี่มาขโมยไป
จริงไหมไททัน
คือว่า
เห็นไหมเห็นไหมอีกสักหมัดมา
โอ๊ยหยุดเลยพวกนายอะ หาเรื่องทะเลาะอยู่ได้
ก็มันขี้ขโมยก่อนนี่
แล้วทำไมนายต้องขโมยด้วย
ไม่ได้ขโมยเว้ยมันไม่มีเจ้าของฉันก็เลยหยิบไป
โอ้ยน้ำปากเราพูดไม่ได้
อ๋อพูดจริงนี่หว่า
โอ๊ยไททัน ไททันโห พอผิดก็รีบหนีเลย
โหมันไส้ไวไททันอยากชนะเพราะเราด้วยวิธีสกปรก
เออว่ะ มาเจอตู้กดแล้วบูของเราดีกว่า
โอ้จะพังไหมเนี่ยลูกพ่อโอ้ย
แหมเรียกลาบูบูว่าลูกซะด้วย ว่าแต่ตู้กดนี้พวกนายเอามาให้ใครกันอะ
ก็เอามาให้พวกสาวๆในห้องกดไงล่ะ
ใช่
จริง
จริงเหรอ งั้นฉันกดเลยได้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เธอไปเรียกเพื่อนเธอไม่ให้หมดเลยใครอยากได้นะกดเลย
เฮ้ย จริงเหรอ
ก็จริงสิ แต่ว่าต้องเรียกมาให้หมดเลยนะ ทุกคนเลย
เฮ้ย ได้ ทุกคนบัว นา มาเวน พี่ได้มาเป็นแบบนี้
แบบ
เอาไงตบมือแล้วก็ลงไปที่ประตู มีนี่ประตูข้างหลัง
3 2 1